ธนบัตรที่ระลึกชนิดราคาหกสิบบาท ปีพศ สองห้าสี่เก้า รัชกาลที่เก้าธนบัตรใบนี้มีราคา สองพัน ถึง สี่พัน บาทจริงไหมตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะครับผมทุกคนไปกันเลยครับไป ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะครับโอเคนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไปกันเลยครับไป วันนี้มือใหม่ขายเหรียญ channel จะมารีวิวธนบัตรที่ระลึกนะครับผมชนิดราคาหกสิบบาทนะฮะ ปีพศสองห้าสี่เก้านะครับผม ธนบัตรแบบนี้มีราคา สองพัน ถึง สี่พัน บาทจริงไหมนะครับผมตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะครับไปกันเลยครับไป โอเคนะครับผมก็จะเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับชนิดราคาหกสิบบาทนะฮะ ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบปีพุทธศักราชสองห้าสี่เก้า ชนิดราคาหกสิบบาท ก็จะเป็นชนิดราคาหกสิบบาทนะครับผม เริ่มออกใช้นะครับวันที่เก้า มิถุนายนนะฮะพศสองห้าสี่เก้านะครับผม ขนาดธนบัตรกว้างนะครับ แปดจุด หนึ่ง เซนนะครับผมยาวนะครับ ยาวก็ สิบหกจุดสอง เซนนะครับผม ส่วนราคา ใบนี้ สองพัน ถึง สี่พัน บาทไม่จริงนะครับผมก็ อยู่แค่เกือบเกือบหลักร้อยแล้วแต่นะครับผมบางเผลอๆก็ไม่ถึงด้วยซ้ำนะฮะโอเคนะครับก็ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของแบงก์กันต่อเลยนะครับไป ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับไป